สวัสดีพี่น้องที่รักของดาวเคราะห์โลก ฉันเมตาตอน เรียนรู้ที่จะเข้าใจจิตวิญญาณของคุณ สำหรับบางคน การเดินทางครั้งนี้ อาจไม่ใช่ช่วงเวลาหรือวิสัยทัศน์ที่ดี แต่ได้ยกระดับขึ้นจริงๆ โดยการปลดปล่อยความรู้สึกเหล่านั้นออกมา และดำรงอยู่ สำหรับบางคน มันทำให้เกิดความสงสัย ทำให้เกิดความหวาดระแวง เพราะมองไม่เห็นหรือไม่เข้าใจ สิ่งที่แสดงออกมาไม่ได้ ฉันจะใส่บางสิ่งที่นี่ เพื่อให้คุณเข้าใจ วิญญาณแต่ละคน มีการสั่นสะเทือน พิชิตไปพร้อมกัน เมื่อเราพูดเช่นนี้ คุณจะคิดทันทีว่า โอ้ จิตวิญญาณของฉันได้ทำสิ่งที่ผิดมากมาย ฉันทำผิดมากมาย แล้วฉันขอถามคุณว่า คุณเคยคิดบ้างไหม ว่าจิตวิญญาณของคุณไม่ได้ทำอะไรผิด หรืออาจทำผิดบางอย่าง แต่อาจเป็นวิญญาณที่ไม่เคยใส่ใจที่จะพัฒนาเลย ซึ่งชอบที่จะอยู่ในที่เดียว ไม่ทำอะไรให้เติบโต คุณเคยมองด้านนี้หรือไม่ ไม่ คุณแค่กล่าวว่า วิญญาณของคุณทำผิด ซึ่งตอนนี้คุณชำระไปแล้ว ดังนั้นการเดินทางของวิญญาณ จึงประกอบด้วยขั้นตอนเชิงบวกของการเติบโต วิวัฒนาการของขั้นตอนเชิงลบ ที่จะดึงดูดพลังงานที่ไม่ดี มาสู่การเดินทางและช่วงเวลาที่อยู่กับที่ ซึ่งไม่ทำอะไรเลย ไม่เดินหน้าหรือถอยหลัง นี่คือการเดินของวิญญาณ และตัดสินวิญญาณของคุณเองตอนนี้ไม่ได้ผล ฉันจะบอกว่า คุณกำลังเรียนรู้ที่จะรู้จักตัวเอง คุณกำลังเรียนรู้ที่จะรู้จักวิญญาณของคุณเอง และจะแก้ไขได้อย่างไร ยังมีเวลาเป็นไปได้ไหม มันเป็นเช่นนี้เสมอ เพราะในระหว่างการจุติที่วิญญาณมีความเป็นไปได้ที่จะเดินบนเส้นทางใหม่ เลือกวิธีใหม่ เปลี่ยนอิริยาบถของมัน ดังนั้นเมื่อคุณไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย ไม่สามารถรับสิ่งที่เราบอกว่า คุณจะได้ คุณทำให้ตัวเองเป็นวิญญาณเล่ร่อนที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง ผู้ซึ่งทำทุกอย่างเพื่อที่คุณจะไม่ประสบความสำเร็จ ในวันนี้ ฉันจึงถามคุณว่า ความรักที่ไร้เงื่อนไข ที่คุณแสวงหาอยู่ที่ไหน ดังนั้น ถ้าวิญญาณของคุณได้นำคุณมาสู่ช่วงเวลานี้แล้ว และคุณไม่เห็นอะไรเลย ไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่ได้รับอะไรเลย จากสิ่งที่มอบให้คุณ คุณควรจะสรุปอย่างไร มีเพียงข้อสรุปเดียว อยู่ในมือของฉันแล้ว ที่จะเปลี่ยนแปลงทั้งหมด อยู่ในมือของฉัน ที่จะเลือกเส้นทางใหม่ แล้วเส้นทางใหม่เหล่านี้ไม่เหมือนกันสำหรับทุกคน สมมติว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ประสบความสำเร็จ คุณกำลังจะทำอะไร ยอมแพ้หรือไม่ ยอมรับจุดสั่นสะเทือนที่พาคุณมาที่นี่ และยึดติดกับมัน หรือคุณจะแสวงหาเส้นทางใหม่ วิธีใหม่ ความคิดใหม่ ความเชื่อใหม่ และผลักดันต่อไปหรือไม่ การเดินทางนี้อาจสูงเกินไปสำหรับคุณ แต่การเดินต่อไป หรือการเดินต่อไป จะอยู่ในมือของคุณ และคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีนี้ได้ น่าสนใจว่า คุณยอมแพ้ง่ายแค่ไหน อุปสรรคแรกที่คุณพูดกับตัวเองว่า ไม่ ฉันทำไม่ได้ ฉันจะหยุดตรงนี้ นั่นคือสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณทำมาโดยตลอดไม่ใช่หรือ การที่คุณมาไกลได้เพียงนี้ และได้รับน้อยนัก ในเมื่อมีคนอีกมากที่ได้รับน้อยนัก จิตวิญญาณของคุณไม่ได้ทำเช่นนี้เสมอไป หรือนั่งลงที่อุปสรรคแรกและพักผ่อน มันไม่ได้ทำอะไรเลย ดังนั้นนี่เป็นวิธีที่คุณจะเปลี่ยนสิ่งนั้น ให้คุณยืนขึ้นและพูดว่า ไม่ ฉันไม่ยอมรับสิ่งนี้อีกต่อไป ฉันต้องการที่จะไปข้างหน้า ฉันกำลังก้าวไปข้างหน้า ฉันทำได้ ฉันทำได้ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในการเดินครั้งนี้ เอาล่ะ แรงสั่นสะเทือนของคุณไม่สูงพอที่คุณจะได้รับสิ่งที่ต้องการให้คุณ แต่ครั้งต่อไป ทำไมล่ะ คุณจะรู้ก็ต่อเมื่อคุณพยายาม และถ้าครั้งหน้าคุณไม่ได้มัน ไม่เป็นไร พยายามต่อไป และจะต้องมีที่ที่คุณจะได้รับอย่างแน่นอน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการสั่นสะเทือนของจิตวิญญาณของคุณ การสั่นสะเทือนแต่ละขวัญตาม ดึงดูดของขวัญ พูดแบบนี้ที่เราให้คุณ ถ้าวิญญาณของคุณไม่มีแรงสั่นสะเทือน แม้จะได้รับของขวัญแล้ว จะมีแรงสั่นสะเทือนอย่างไร เพื่อดูว่าต้องเห็นอะไร คุณไม่พร้อม แต่ไม่ใช่การหยุดนั่งลงและยอมแพ้ มันคือการเดินต่อไป คือการเปลี่ยนเส้นทางของจิตวิญญาณของคุณ คือการเปลี่ยนวิธีการมองเห็นอุปสรรคของจิตวิญญาณของคุณ คือการพยายามต่อไป คือการก้าวไปข้างหน้า เพราะแม้ว่าคุณจะใช้เวลาเพื่อประสบความสำเร็จ คุณกำลังบอกจักรวาลว่า คุณกำลังพยายาม และคุณทำทุกอย่างด้วยหัวใจ คุณเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จ ที่รัก อย่าคิดว่าตัวเองด้อยกว่า ไม่มีความสามารถเมื่อเทียบกับผู้อื่น แต่ละวิญญาณมีเส้นทาง แต่ละคนอยู่ที่จุดสั่นสะเทือน และแต่ละคนได้รับสิ่งที่เข้ากันได้กับการสั่นสะเทือนของพวกเขา ดังนั้นให้เข้าใจว่า คุณไม่ได้สั่นสะเทือนต่ำ และไม่ได้สั่นสะเทือนในเชิงลบ วิญญาณของคุณเป็นเพียงผู้ไม่มีกำลังที่จะเอาชนะอุปสรรคและต้องการยอมแพ้ นำคุณไปสู่การสั่นสะเทือนที่คุณมีในวันนี้ เวลาไม่ใช่สำหรับการยอมแพ้ เวลาต้องไปให้สุดทาง ไม่สำคัญว่าคุณจะไม่เห็นอะไรเลย ไม่สำคัญว่าคุณจะไม่ได้รับอะไรเลย เราเห็นคุณอยู่ตรงนั้น คุณจะไม่เป็นอะไรที่ไม่สำคัญ เราเห็นคุณอยู่ ยืนอยู่ตรงนั้น และได้รับพลังงานนั้น ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น และมั่นใจได้ว่า เพียงแค่เข้าร่วมเป็นรหัสผ่านให้กับเรา ว่าคุณไม่ได้นั่งยอมแพ้อะไร คุณกำลังเดินต่อไป ใครจะรู้ว่าพรุ่งนี้คุณจะไม่เห็นมัน เมื่อเราพูดว่า ยอมแพ้ เพราะคุณทำไม่ได้ เรากำลังออกคำสั่ง หรือเรากำลังทำให้คุณคิด ดังนั้น ขอให้คุณ ถ้าพรุ่งนี้เราพูดว่า เริ่มวันนี้ คุณไม่ควรนั่งสมาธิอีกต่อไป คุณไม่ควรอธิษฐานอีกต่อไป คุณไม่ควรทำอย่างอื่น ดำเนินชีวิตสามมิติอย่างเข้มข้น คุณจะทำอะไร คุณจะทำตามสิ่งที่เราพูดอย่างซื่อสัตย์ หรือคุณจะเข้าใจว่ามีเครื่องหมายคำถามอยู่ที่นั่น เพียงเพื่อรู้ว่าคุณจะทำอะไร เรียนรู้ที่จะฟังสิ่งที่เราพูด อย่าตีความทุกอย่างตามตัวอักษร คุณต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราพูด ทุกสิ่งมีความหมายสองนัยยะที่จะทำให้คุณคิด แล้วคุณจะเลือกอะไร ปล่อยวางจริงๆ แล้วหยุดทำกับมัน หรือยืนกรานที่จะก้าวไปข้างหน้า โดยเชื่อว่าคุณสามารถเปลี่ยนเส้นทางแห่งจิตวิญญาณของคุณได้ คุณตัดสินใจอย่างไรที่รัก